ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดอนุสารนะครับอนุสารมาร์เก็ตเดี๋ยวเข้าไปเดินดู ไปช้อปปิ้งด้านในกันนี่ไปช้อปปิ้งแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรหรอก <laughs> มาเดินตลาดที่เนี่ย คือ ไม่ได้อยากได้อะไรเพิ่มเติมอยู่แล้วแต่ว่าแค่มาช้อปปิ้งมาหาของกิน เมื่อกี้กินมะพร้าวที่ตลาดพาเพลินไป มะพร้าวเขาเรียกอะไรมะพร้าวถอดเสื้อ ลูกละ90นิ่งเลย <laughs> เจอไปลูกละ90หน่อยเลยพนักงาน แกลเลอรี่แอนด์อุ้ยเป็นงาน art งานอะไรเงี้ยเนาะ นี่เสื้อผ้ามันมีซอยเข้าแต่ละซอยเข้าทีละซอยแล้วกันเพราะว่ามันจะได้แบบ เห็นบรรยากาศนี่ ตลาดอนุสารเฮ้ยอันนั้นคือ ร้านอาหารกราฟรีสอร์ท ไปทางนี้ไปทางนี้ โอ้ ร้านไฟ อนุสาร ซื้อรองเท้าคือ ตอนนี้เราอะใส่รองเท้าแตะมา ต่างจังหวัดแต่ว่าแบบเฮ้ย น่าซื้อเสื้อแบบเสื้อเป็น ไทยๆโบราณโบราณนี่ไป ใช่เนาะคือเราแบบไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบอะไรอย่างนี้มาเราใส่รองเท้าแตะมาเพราะว่า ยังปวดข้อเท้าอยู่นะครับก็เลยใช้รองเท้าแตะเพราะถ้าใส่รองเท้าแตะมันจะไม่ค่อยปวดเท่าไหร่แต่ว่าถ้าใส่ พวกผ้าใบใส่อะไรเงี้ยที่มันแบบว่าหุ้มข้อมามันอาจจะยังไปแบบไปโดนข้อเท้าอะไรอยู่มันก็เลย อาจจะทำให้มีแบบอาการปวดเล็กๆน้อยๆก็เลยต้องใส่รองเท้าแตะมาตอนนี้ก็คือมาเที่ยวหลายวันนี้คือคีบแตะอย่างเดียวเลยนะ แล้วไปตากฝนตากแดดอุ้ยเสื้อนี้อยากได้เสื้อตัวนี้จังเลยอ่ะ เนี่ยซื้อเสื้อตัวนี้ไปใส่ดีกว่า ตัวเท่าไหร่ไม่รู้ อ่ะเดินกัน ขี้เกียจถือไง เนี่ยเงิน แมกเนตนะครับ ตลาดของขายเสื้อผ้าขายของใช้อ๋อฝา ล่าง ฝาล่าง อ๋อมันมีแบบยาวด้านใน เดี๋ยวเราไปซอยนี้กัน มีหลายซอยทุกคน ทุกคนก็ดูไปกันนะ <laughs> เราก็ดูด้วยทุกคนก็ดูไปด้วยแล้วกันเนาะคือต่างคนต่างดูเนาะมาพร้อมกันแต่ว่าต่างคนต่างดูแล้วกันเนาะ โอ้เนี่ย แต่เสื้อตัวนั้นเหมือนแบบ เหมือนเขาไม่อยู่นะ เหมือนเจ้าของร้านเขาไม่อยู่ไปไหนไม่รู้ คืออาจจะต้อง เหมือนแบบ คือเราต้องวางราคาไว้ในใจ เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยว คืออันนี้มันเป็นตลาดท่องเที่ยวมันไม่ใช่ตลาดแบบอย่างตลาด ที่เป็นตลาดคนไทยอะไรเงี้ย อันนี้คือมันเป็นตลาดท่องเที่ยวเป็นตลาดต่างชาติ ก็อาจจะมีแบบบวกราคามานิดๆหน่อยๆอย่างนี้นะก็อาจจะต้อง คำนวณราคาไว้ในใจเนาะว่าแบบ สามารถรับได้สูงสุดถึงประมาณเท่าไหร่ แต่เครื่องเงินน่ะ สวย แต่ว่าน่าจะก็ พอสมควรเหมือนกัน เครื่องเงินน่าจะ เป๊ะอยู่ เดินมาซอยนี้ ก็เดินทุกซอยไปเลย เสื้อแต่ว่ามันจะเป็นแบบพวกชุด นี่มากเนาะ ชุดช้างอ่ะกระเป๋าช้าง อันนี้ผ้า อะไรต่างๆอะไรเงี้ย feel นักท่องเที่ยวเขาต้องการความเป็นไทยเนาะเขาก็เลยแบบ มาเที่ยวแล้วก็มาซื้อของที่มันเป็น สัญลักษณ์ความเป็นไทย ความยืนใจยืนตรงเคารพธงชาติ นี่ศูนย์อาหาร เนี่ยจานชามถ้วยใหญ่นี่คุณป้าแบบ เหมือน แต่ละคนที่เห็นเนี่ยเหมือนเราจำได้ว่าแบบเราเจอที่วัวลายกับเจอที่ท่าแพอยู่นะ <laughs> ทุกคนคือไปท่าแพกับไปวัวลายกันอยู่ใช่ไหม เพราะว่าจำหน้าบางคนเหมือนจะจำหน้าเขาบางคนได้อยู่นะ มีผ้าพันคอคือตอนนี้มันยังไม่หนาวไงมันก็เลยอาจจะยังไม่ได้ซื้อผ้าพันคอ อุ้ยเราเดิน ตรงนี้ให้หมดก่อนแล้วค่อยไปเดินข้างหลังก็ได้มันมีนิดเดียว นี่ตลาดอนุสาร ตลาดอนุสารนะครับ เชียงใหม่ ไอศครีม อ๋อด้านหลังก็โอ้โหด้านหลังไปตรงนู้นก็มีอยู่นะ อันนี้ไฟ กระเป๋าผ้า มีกระเป๋าช้างอะไรเงี้ย ขอแบบเดินไปเรื่อยๆนะเอาแบบเอา feel แบบลักษณะ ขอรีวิวแบบลักษณะของคนมาเดินเล่น ของคนประชาชนทั่วไปไม่ใช่ของสื่อเนาะ <laughs> คนจะบอกว่าอุ้ยทำไมแบบ อันนู้นอันนี้คือ เราเอาเป็น feel แบบว่า ทุกคนมาเดินเล่น ยังไงแล้วก็เนี่ย ก็จะเป็น feel มาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะ มันอาจจะไม่ได้แบบโอ้ สวยงามภาพสวยภาพดีภาพนิ่งเหมือน บริษัทใหญ่ๆหรือว่าเหมือนแบบสำนักงานข่าวเขาถ่ายนะ อันนี้คือคนธรรมดา แค่แบบว่าถือกล้องมาถ่ายให้ดูด้วยอะไรเงี้ยมันก็อาจจะได้ประมาณนี้นะทุกคน <laughs> พูดดักไว้ก่อนไงเดี๋ยวโดนด่าไงเพราะว่าเวลาที่แบบไปเดินตลาดเดินอะไรเงี้ยมักจะโดนด่า ก็เลยต้องพูดไว้ก่อนมันอาจจะแบบ ได้ประมาณนี้แหละเวลาเรามาเดินเดินเล่นเดินอะไรแล้วก็ดูกันประมาณนี้แหละมันก็คงจะไม่เกินจากนี้หรอกมั้ง แต่ว่าเราอาจจะแบบอย่างที่บอกเราอาจจะไม่ค่อยได้แบบ เหมือนไป จี้ไปแบบ ซูมสินค้าอะไรขนาดนั้นเนาะมันเป็น บางทีมันเป็น งานฝีมือมันเป็นลิขสิทธิ์มันเป็นอะไรเงี้ยก็จะให้ดูแบบผ่านๆว่าแบบมันมีสินค้าประมาณนี้อะไรเงี้ย ก็ให้ดูแบบคร่าวๆถ้าใครสนใจเนี่ยก็ มาซื้อ เสื้อยืดเชียงใหม่ ถ้าเป็นแบบเสื้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เท่าไหร่ไงมันก็แบบชิลๆมันก็เป็นเสื้อผ้าทั่วไปแต่บางอย่างคือมันเป็น งานแบบ ที่เป็น ฝีมือจริงๆก็อาจจะไม่ ได้ดูเยอะ ไปเดินยาวไปนู่นเลย เพราะด้านในเขาก็มีของกินอยู่นี่ ข้าวมันไก่ คือตอนนี้ <laughs> เดินมาตากฝน มันเปียกแบบ นิดหน่อยอ่ะแล้วมันแบบ รำคาญมันเฉอะแฉะมันแบบ เหมือนเหงื่อไหลเหมือนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะตกก็ตกไปเลยถ้าไม่ตกก็หยุดไปเลยให้มันจบๆมาเปาะแปะเปาะแปะ คนก็ไม่อยากเดินแล้วนะทีนี้ พอแบบฝนมันเริ่มแบบ เปาะแปะเปาะแปะมาคนก็เริ่มหนี ช่วงนี้ตลาดอนุสรณ์เขามีแบบงานฝีมือด้วยนะ ภาพวาดหรือว่าจะเป็นพวกไม้แกะสลักอะไรเงี้ยมีอยู่นะ เห็นไหมยาวๆอุ้ยเดินไปทะลุอีก เดินไปนี่คือไปทะลุอีกถนนเส้นหนึ่งเลยนะ เราเคยขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมาทางนี้อยู่ เสื้อช้าง
整团就多买几个啊。
ชุดช้าง ฉันมีชุดช้างแล้ว2 ชุด แต่ว่ามันจะเป็นสีดำ สีดำแล้วก็คนละลาย เป็นชุดช้างเป็นผ้าไหมเขาเรียกอะไรมาผ้าไหมญี่ปุ่นปะ ผ้าไหมอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าผ้าญี่ปุ่นอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ขาดไม่ อันนี้ง่ายก็คือใส่ยังไงก็ คงทนอะไรเงี้ย ซื้อมาไว้แล้ว2 ชุด ชุดช้างแต่ว่าก็ไม่ได้ใส่หรอกเพราะว่าถ้าใส่ชุดช้างปุ๊บเขารู้เลยเป็นนักท่องเที่ยว <laughs> ไม่ใช่คนพื้นที่ ก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ นี่เห็นไหม นี่ด้านนี้ก็ทะลุไปอีกซอยหนึ่ง เดี๋ยวเราเข้าซอยนี้ ตลาดอนุสาร เดี๋ยวเข้าไปอีกซอยหนึ่ง ยาวๆไปนี่ ก็คือถ้าใครแบบชอบเดินตลาดนะบางทีแบบว่าเราอาจจะไม่ได้มาวันเสาร์วันอาทิตย์ไงเพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์เขาก็จะมีเป็นถนนคนเดินอยู่แล้วใช่ปะแต่บางคนไม่ได้มาวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย เราก็มา ที่นี่เลยถนนคนเดิน Night Bazaar นะครับมันก็จะมีตลาดของกิน เหมือนมันก็ใช่คล้ายๆแบบ ถนนยาวๆอ่ะแล้วก็ซ้ายขวาซ้ายขวาก็จะมี ตลาดเป็นของกินแยกออกไป แล้วก็ริมทางก็จะมีขายของอะไรเงี้ย ก็จะคล้ายๆกับตลาดที่อื่นๆแหละ แต่ว่าในที่นี่ก็ใหญ่อยู่นะ คือมันรวมๆกันอะเป็นคำว่า Night Bazaar คือหลายๆตลาดรวมกันเป็น Night Bazaar อะไรเงี้ยนะ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคนมันจะเป็นเสื้อผ้า เราก็เลยอาจจะแบบพาเดินไปเรื่อยๆไปดูไปเรื่อยๆเพราะว่า เสื้อผ้ากระเป๋า ก็จะคล้ายๆกับตลาดท่าแพตลาดบัวลายที่เราเดินกันล่าสุด ร้านค้าก็น่าจะเป็นร้านค้าเดียวกันแหละ เพราะว่าที่ตลาดถนนคนเดิน ร้านค้าเยอะเหมือนกันเนาะ ร้านค้าที่ตั้งอยู่นี้ก็น่าจะไปขายกันที่นั่นอยู่ กางเกงช้าง ไป เดินไปเดินยาวๆไป ว้าว เอ๊ะ ฝั่งนี้ก็ เป็นร้านของกิน คาเฟ่ มีร้านอาหารร้านคาเฟ่นู่นฝั่งนู้นก็มีนะนี่ก็มี อ๋อเป็นแบบ ร้าน เป็นร้าน เกี่ยวกับพวกอาหารทะเล ตอนนั้นเรามาเราก็มาช่วงนี้นะใช่ไหม กันยาเนี่ยแหละ แต่ว่ารู้สึกว่าคนเยอะกว่านี้ เอาจริงๆคือแบบ เชียงใหม่คือคนนักท่องเที่ยวก็ยังมีแต่ว่าเหมือนนักท่องเที่ยว มันบางลง มันบางลงกว่าเดิมแต่ว่าก็พอมีไม่ใช่ว่าแบบโอ้ยร้างเมืองร้างไม่ใช่นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่แต่เมื่อเทียบกับ ในช่วงที่มันเป็น หน้าอื่นๆนะมันก็อาจจะเบาบางลงหน่อยต้องมารอดูช่วง ฝนหยุดคือตอนนี้คนก็กลัวนะเนาะน้ำท่วมน้ำท่วมตลอดเวลา ต้องรอช่วงหน้าหนาว รู้แต่ว่าเห็นไหม อย่าว่านะกรุ๊ปทัวร์ก็มาเยอะอยู่นะ กรุ๊ปทัวร์ก็แน่นอยู่นะเฮ้ยไปหากินข้าวแถวในนี้ดีกว่า ร้านน้ำปั่น นี่ เดี๋ยวไปหาซื้อเสื้อที่มันเป็นแบบเสื้อ ท้องถิ่นสักตัว หรือเราไปซื้อเสื้อก่อน เดินก่อนแล้วกัน แต่ว่ากินอันนี้อิ่มแล้วอะ มะพร้าวอะ มะพร้าวลูกใหญ่อยู่นะ นี่ ข้าวเทริยากิ อุ้ย อาหารเวียดนามเหรอ นี่มีแบบบาร์บีคิว บาร์บีคิวจระเข้ บาร์บีคิวจระเข้น้อยนะครับ ขนมนมเนย นี่รับยาปลาปิ้ง ฝั่งทางนู้นก็มี อ๋อ เดี๋ยวเดินไปทางนู้นแล้วกัน นี่คือแบบว่าถือยาวๆเลยนะ ไม่ตัดไม่ต่อไม่อะไรทั้งสิ้น ไม่มีเวลา <laughs> เฮ้ยแมลงเขาไม่งอด ไม่งอดทอด เอาเขาแบบจอด ไม่งอดทอด เฮ้ย โอเป๊ะเนาะเฮ้ยเขาแบบทำเป๊ะมากเลยอันเนี้ย เขาใช้อะไรอ่ะเขาใช้แบบ เห็ดแล้วก็แบบ ทำเป็นแผ่นๆข้าวนะฮะ อุ้ยด้านนู้นมีลำ โอ้ยนี่กับข้าว ก็ราคา60-70นะทุกคนก็ไม่ได้แบบว่าแพง นี่มีอาหารทะเลด้วยปลาเผา200อาหารทะเล โอ้ยตอนนี้มีแบบลำไทย ลำเหนือ ลำทางเหนือเจ้า คุณนุนอาหารทางนู้นก็มีอีกหน่อยหนึ่ง จะขอดูนะอ๋อน้ำ อุ้ยมะพร้าวที่นี่มะพร้าวที่นี่ลูกละ70 บาทเองอ่ะ <laughs> ก็คือกินครั้งเดียวพูดตลอดไป ลูกละ70แล้วก็พอรับได้อยู่โอ้ยลูก90อ่ะเมื่อกี้อ่ะ อ๋อ หมดแล้ว ข้าวผัดปู เอ๊ะเขามีลำมีแบบอย่างนี้ด้วยนะ แต่ว่าก็ น้ำปั่นน้ำอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยเขาพาน้องหมามาด้วย ถ้าพาน้องหมามาขนาดนี้น่าจะอยู่ไทยแล้วล่ะ อันนี้เป็นต่างชาตินะแต่ว่าพาหมาจูงหมามาเดินน่าจะอยู่ไทยแล้วถ้าแบบจูงหมามาเดินขนาดนี้ อุ้ยร้านกาแฟ แททู ถ้ามากินกาแฟที่นี่แบบไม่ไหว กว่าจะกินเสร็จดึกเดินกลับไปมันจะดึกเกิน มะพร้าว มะพร้าว ลูกละ70นี่ เฮ้ยของที่นี่ไม่แพงก็ราคา50 60 70อะไรเงี้ยก็เป็นราคาแบบตลาดทั่วไปอ่ะทุกคนเป็นตลาด นัดอะไรทั่วไป ถือว่าโอเคอยู่บรรยากาศก็ตลาดขายของกินเยอะ แล้วก็มีตลาดของใช้ของกินของใช้ เดี๋ยวเราไปดูของใช้กันหรือว่าเราจะไปแบบดูริมทาง เดี๋ยวเราไปดูริมทางดีกว่าว่าแบบ มีอะไรนี่ ฝนมันตกอ่ะ เดี๋ยวอันนี้คือ ขอเดินดู เสื้อก่อน ไม่ใช่อะไร อยากซื้อเสื้อแบบที่มันเป็นเสื้อของ ผู้ชายชาวเหนืออะไรเงี้ย ใช่ชาวเหนือใช่ชาวเหนือแต่ว่ายังไม่เห็นนะ เอ้ยเดี๋ยว ตรงนี้ทำไมคนเยอะ ทำไมตรงนี้คนเยอะ อ๋อ โอ้ยทุกคน เราหมุนหมุนเป็นลูกข่างเลยไม่รู้จะไปทางไหน โอ้ยทุกคน แล้วก็คือ ไปเรื่อยๆ ไม่ไปเรื่อยๆไม่ต้องหยุด <laughs> ไปเรื่อยๆไม่ต้องหยุด อ๋อ เสื้อที่มันเป็นเสื้อมัดย้อมลายนั้นเราก็ว่าอยู่เหมือนคุ้นๆนะที่บ้านมีตัวหนึ่งนี่ ศิลปะ เฮ้ยฝนตกแล้วคนเริ่มเข้าตลาดอนุสารเพราะว่า ในนี้มันมีหลังคา ตลาดอนุสาร อุ้ยไฟข้างบนสวยจัง น่าจะประมาณนี้แหละทุกคนอนุสารมาร์เก็ตนะครับตลาดอนุสารเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวลองไปซื้อจะต้องได้เสื้อสักหนึ่งตัวนะ